กลับมารับชมกันต่อเลยนะครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดครับไฟแดงซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยไฟน้ำเงินรุ่งภาณุแสงบารมีครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์
เชื่อว่าคู่นี้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปคงจะต้องเน้นหนักที่ในครับอ่าเหลืออยู่ครับรุ่งภาณุเสียบมาขวาคอเสียบไปครับซุปเปอร์บอลอ่าขวางอยู่ไหมอ่าตั้งแขนยัดเข่าเข้าไปครับรุ่งภาณุตอนนี้เสียบเสียบเข่ากันล้วนๆเลยครับ
โอ้โห ดู ว่าตอนนี้มาไฟแดงซุปเปอร์บอลยกอุ้ยอุ้ยอือหือมา เมื่อกี้โอ้โหดูครับมาแต่ว่า อือหือไม่ไม่สะเทือนเลยครับลุงพานุมาแต่ว่าซุปเปอร์บอลนะเดินครับติด โอ้โหดูครับมาตอนนี้ยกนี้ขยันขยันเลยครับซุปเปอร์บอลเอาโดนหมัดสวนเหมือนกัน
โอ้ซุปเปอร์บอลเดินเบียดเดินปล้ำในตีเข่านี่รุ่งภาณุทำท่าจะย่นแล้วครับแต่ว่ายังมีหมัดคอยบวกอยู่ตลอด ในเอาเบียดเข้าไป เอาเลยครับเริ่มจะเบียดขึ้นมาอีกแล้วนะครับใกล้เคียงอีกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
พอโดนในแล้วทำท่าจะถอดเลยนะครับรุ่งภาณุอ่ะเบียดกันไปเบียดกันมาครับเนี่ยครับพอในเนี่ยมาในเจอขวาโอ้โห อ่ะขวาแล้วเนี่ยครับอาการมวยตอนนี้มาทรงมวยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่รุ่งภาณุครับ
โอ้โอ้นี่ครับ ว่าดูครับโอ้โหเพราะฉะนั้นซุปเปอร์บอลแกก็ชวนทะเลาะในอย่างเดียวเลยครับอือหืออาจารย์นรินทร์มาแกะออกมาก่อน มามองพี่เลี้ยงนิดนึงครับฝ่ายน้ำเงินพี่เลี้ยงบอก มาแข็งใจเดินหน่อยแข็งใจเดินหน่อยลุงพานุเนี่ยครับ มาแต่ว่าโอ้โหตอนนี้อ่ากำปั้นมาอยู่นอกนี้ได้โอกาสเปิดเกมเหมือนกันลุงพานุหลุดซะอีกครับเนี่ยแหละครับ
ดูแล้วต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับมาถึงตอนนี้รุ่งภาณุไปปล้ำในนี่โอ้โหดูลูกขวาง เรียกว่าขวางอยู่เลยนะครับซุปเปอร์บอล หมัดศอกต้องมานะครับเริ่มจะมองพี่เลี้ยงเอายังไงดีพี่เลี้ยงก็สั่งต่อยหมัดฟันศอกนะครับ จังหวะจับดูจับได้นะครับเรียกว่าพาทัวร์เลยครับซุปเปอร์บอล
ไม่เว้นช่องไฟอะครับทางด้านซุปเปอร์บอล รู้ดีแหละครับว่าถ้าชกในเกมตั้งรับหรือเดินไม่เต็มตัวนี่อ่าเดี๋ยวโดนครับตอนนี้ออกมาถอยเดี๋ยวโดนนะครับอ่าเสียบมาครับพยายามจะเร่งขึ้นมาอีกเฮือกรุ่งภาณุซ้ายมาแต่เนี่ยครับ อ่าทรงมวยดูไม่ค่อยแข็งแรงอ้าวต่อยท้อง
อ้าว
จิ้มท้องจิ้มท้องครับมายัดเข้าไปเอาเอาละครับเอาละครับเวลายังเหลือห้าสิบวิยกสี่ครับเวลาเหลือเยอะมากครับสองนาทีให้รุ่งภาณุนี่ ได้เสี่ยงโชคครับ ที่ผมบอกว่าเสี่ยงโชคถ้าเป็นผู้ชนะไฟนี้นี่โอ้เงินอัดฉีดรอเพียบอยู่แล้วครับ
อ่านี่ครับในเวทีก็หลายแสนบาทครับผ่านแอปพลิเคชันพายทีวีนี้อีกเพียบเลยมาขอให้มาพลิกเกม พลิกเกมมาให้ได้ฝ่ายน้ำเงินรุ่งภาณุมาแต่ว่าซุปเปอร์บอลครับ ดูอ่าไม่อยากจะอยู่ใกล้แล้วครับซุปเปอร์บอลอ่านี่ครับมีแข้งคอยสกัดไว้มีแข้งคอยสกัดไว้ครับโอ้แต่ว่ารุ่งภาณุนี่ก็มาอีกอีกครึ่งยกอีกครึ่งยกกัดฟันนิดนึงครับรุ่งภาณุ
ดูว่าจะออกมาแรงช่วงต้นน้ำเลยครับพอยืดเยื้อไปแล้วก็ทำท่าจะแผ่วอีกแล้ว โอ้ซุปเปอร์บอล นี่นะครับมีลูกเกาะลูกขวางเอาไว้ทำให้รุ่งภาณุ ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ สงครามก็ทำท่าจะสงบแต่ก็ยังมีฮึดตลอดนะครับไม่ยอมง่ายๆเลยครับรุ่งภาณุหลายๆไฟที่ผ่านมาส่งงนเงินงอนแง่นไปแบบนี้เลยครับแต่ว่ามีฮึดตลอด จะทำได้หรือเปล่านะครับไฟนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
มีหลายก๊อกนะครับรุ่งภาณุ
ห้ายกสมบูรณ์แบบสนุกเร้าใจ แล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงครับซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยครับแก้มือล้างตาสำเร็จนะครับหาถอนแค้นแบบสุดสวยเลยวันนี้ชนะคะแนนรุ่งภาณุแสงบารมีแบบสนุกดุเดือดเร้าใจ